สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นวันหยุดราชการนะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดชดเชยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน เนื่องในวันเฉลิมพระชนม เฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัว หกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับผมก็วันนี้ผมสมชายก็อยากจะมาพูดคุยกับทุกๆท่านนะครับ อันที่ที่อยากจะพูดก็คือ รัฐบาล โดยมีพรรคแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ย ในในสามปีนี้ต้องทำให้สำเร็จนะครับทุกๆท่าน เพราะผมก็ฟัง กลุ่มที่เคยต่อต้าน พรรคไทยรักไทยสมัยก่อนออกมาพูด ในลักษณะที่ว่าคน มีเห็น มาสนับสนุนเยอะแยะทั่วประเทศไปหมดในลักษณะนี้นะครับ เอาเป็นว่าผมก็อยากจะพูดว่าที่ที่เห็นเห็นส่วนมากนะครับ คนภาคอื่นๆยกเว้นภาคใต้นะครับ ที่สนับสนุน ที่ว่าเมื่อก่อนก็เรียกตัวเองว่าทีมสีเหลืองนั่นแหละครับ ก็จะเป็น พวก พวกไอ้ พ่อค้า แม่ค้าขายหวยใต้ดินนั่นแหละครับอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกยาเสพติดทั้งหลายนะครับผมเพราะว่ายุคนั้น มันก็เป็นรัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่ท่านอดีตนายกทักษิณก็ทำการปราบปรามอย่าง อย่างหนักและรุนแรงนะครับโดยเฉพาะหวยใต้ดินนะครับ มันเป็นอะไรที่ผลประโยชน์ของ ของคนไทยอ่ะ เจ้ามือหวยก็ก็นิยมชมชอบและคนไทยก็ นิยมที่จะเสี่ยงโชคนะครับตามที่บอกว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นนั่นแหละครับ เพราะว่ามันยังมีความหวังนะครับเหมือนทุกวันนี้ ยังไง ก็เห็นข่าวว่ารัฐบาลจะ ทำหวย เรียกว่าหวยอะไรหวยบำนาญหวยใบเสร็จ ที่ว่าอายุหกสิบปีก็จะได้รับเงินคืนนะครับ แล้วก็มีการ ออกสมทบส่วนรายละเอียดผมก็ไม่ยังไม่ได้ศึกษาแต่ว่า เรื่องหวยเนี่ยก็ต้องทำแต่ไม่ได้ จะ ขอให้อย่าทางทำแบบหักดิบเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมค่อยๆทำไปแบบนี้แหละครับผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับอันที่สองก็คือ Entertain Complex นะครับ ก็คือคล้ายๆกับ เอายกอย่างประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับ อย่างสายยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาหรือว่าแถวเอเชียเราก็มีนะครับมาเก๊า สิงคโปร์แล้วก็แม้กระทั่ง เมียนมาลาว อะไรเนี่ย เราก็เดินทางกันไปเล่นอยู่แล้วนะครับก็คล้ายๆคาสิโน อันนี้ก็ก็ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่า เราจะ การทำเราก็มีมาตรการ ควบคุมแล้วก็ เคร่งครัดให้เยอะๆก็แล้วกันนะครับก็ไม่มีความรู้ด้านนี้มากมายเพราะว่าทุกวันนี้คนก็เล่นกันโอ้โห นะครับ เว็บเถื่อนเว็บอะไรมีหมดเล่นสล็อตเล่นอะไรกันโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้ก็ ผมก็ฝาก สามปีนี้ต้องทำให้ได้นะครับอันที่สามก็คือว่า สามสิบบาทรักษาทุกที่ นะครับขอให้ทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ แล้วก็ให้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับอย่างผมนี่ผู้ชราภาพ ก็ไม่ ไม่อยากเอ่ยถึงละตอนนี้ก็อยู่นี่ด้วยนะครับ เอาเป็นว่า อันที่สามก็พูดไปแล้วนะครับ <laughs> เรื่องคาสิโนหรือว่า Entertainment Complex ต่างๆนะครับเมื่อกี้ก็เดี๋ยวทวนหน่อยอาจจะลืมนะครับก็มีหวยใต้ดินแล้วก็ อ่าหวยหวยเขาเรียกว่าหวยอะไรผมก็ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าหวยใบเสร็จในลักษณะนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่พรรคเพื่อไทยต้องทำให้ได้ภายในสามปีนะครับที่ที่ออกมาพูดนี้ก็เพราะว่า เห็นเขาโอ้โหชื่นชมตัวเอง ก็ ถึงชื่นชมตัวเองว่าคนเห็นด้วยสนับสนุนเยอะนะครับแม้แต่ว่าทีมธงชาติที่ผ่านๆมาก็เหมือนกัน นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ เราเดินทางมานี้ นะครับเราก็เอาแนวของพรรค สีน้ำเงินเขานั่นแหละครับไม่ ไม่ทำอะไรแบบ หักดิบ ค่อยๆทำ อย่างเรื่องยาเสพติดนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ อย่างผู้การแต่ละจังหวัดนี้เขารู้อยู่แล้วล่ะใครเป็นใครในหมู่บ้าน ใครเป็นใครขอให้แต่ละชุมชนเข้มแข็งเท่านั้นแหละ เราก็จะทำได้นะครับค่อยๆทำ จะไม่หักดิบเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่า วงการนี้มันก็ก็ไม่ธรรมดานะครับ ใหญ่มากจริงๆนั้นเราก็มีประสบการณ์แล้วนายใหญ่ก็พูดไว้แล้วว่าเรา พรรคอื่นแก้เศรษฐกิจ พรรคเพื่อไทยทำไม่ได้พรรคอื่น ก็ ก็ทำไม่ได้เท่าพรรคเพื่อไทยเพราะมีประสบการณ์ นี่แหละครับผมก็พอมองมองออกแล้วว่า ท่านคงไม่ ผีผามหรือว่าหักดิบไปนะครับค่อยๆทำ ก็ค่อยทำทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็อย่าง เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเรื่องหวยเถื่อนก็แก้มาเป็นหวยบำนาญ แล้วก็ เรื่อง เว็บพนันก็มาเป็นถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมแล้วก็ สามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับอันสุดท้ายที่อยากจะเน้นจริงๆก็คือ หนี้เสียหนี้เสีย เอ็น พี แอล สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีมันก็ยังโชว์อยู่นะครับอันนี้ ก็อยากจะฝากไว้ว่า เมื่อ สิบห้า อ่า ยี่สิบ ปีไปแล้ว อย่างเรามี สินเชื่อ ฝ่าย สินเชื่อบุคคลของธนาคารเนี่ย แต่ยี่สิบปีไปแล้ว เขาคงไม่มีเงินจ่ายแล้วล่ะครับนะครับคือบางครั้งอ่ะ ไอ้ธนาคารถ้าเราเลิกจ่ายหกเดือนหรือปีหนึ่งนะเขาก็โอนให้บริษัท บริษัทไอ้ บริษัทที่เป็นสำนักงานทนายความทวงหนี้นั่นแหละครับ บางครั้งเราไป ไปที่ธนาคารเลยนะครับ ไปหาเขาว่าเราอยากจะปิดหนี้เขาเอาบัตรประชาชนให้เขาดูเขาบอกว่าคุณไม่มีหนี้กับธนาคารนี้ แต่ผลสุดท้ายก็ ก็ไม่เป็นไรอย่างผมก็เจอมาแล้ว ก็เมื่อไม่นานนี้ สิบเก้า ปีกว่าๆก็โอเค ซึ่งธนาคารนี้เราเรา อ่าอยากจะจ่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า แต่ว่าด้วยเราเวลามันยุ่งอะไรคิดอ่าเวลามันยุ่งมากๆ เราก็เลยลืมลืมไป แต่ได้ไปที่ธนาคารเขาสองครั้ง ไปหาเขาเลยแหละ แต่เขาบอกเอาบัตรประชาชนให้เขาดูแล้วเขาเช็คว่าไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับ ตามที่ดูข่าวมาบอกว่า หนี้หนี้สาธารณะสำหรับประชาชนนะ ก็เราเอาตัวเลขกลมๆ สิบสี่ ล้านล้านบาทนะครับ ก็ไม่ใช่น้อย และคนก็ จำนวนคนก็น่าจะถึง ยี่สิบ กว่าล้านคน อันนี้คือตามที่นายใหญ่ก็บอกว่า คนไทยเป็นหนี้เยอะนี่แหละครับ คือปัญหาหนึ่ง นะครับ ก็อยากจะถ้าว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปนี้ ก็ ในเครดิตบูโรก็อยากจะให้ตัดออก คือมันสำหรับคนยากคนจนบางครั้งอ่ะ เราเราไป ไปศาลไปอะไรเราไม่มีทนายไปนะครับ เราก็ไปคนเดียวแล้วก็ อะไรมาเขาก็บอกว่าเซ็นเราก็ต้องเซ็นนะครับ เพราะเราไม่มีทนาย แล้วเราเราก็ยอมจ่าย แต่ว่าอันนี้ดีหน่อยคือกู้มา สามหมื่น จ่ายแค่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่อันที่อันแรกๆที่ว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วน่ะ น่าจะ ครั้งแรก ห้าหมื่น แล้วก็เราเราผ่อนให้ ให้ถูกเวลาทุกเดือนทุกเดือน ไม่ถึงปีเขาก็ปล่อยให้อีก สองหมื่น นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดหรือว่า สามหมื่น แล้วเอาอีก สองหมื่น ประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะสุดท้ายน่าจะปี สี่หก นะครับ แต่พอมาดู พอมาเปิดแอปทางรัฐดู อ้าว ติดแบ็คลิสต์ไป หกแสน บาท ตายหาแล้ว จะเอาเงินที่ไหนใช้นะครับ มันไม่มีแล้วล่ะครับ เพราะแก่และอายุก็มาก นี่ขนาดอายุ หกสิบเอ็ด ปีที่ทำงานสองที่นะครับ ส่วนท้องถิ่นที่ท่านสุวัสดิ์สนับสนุน แล้วก็อจนของ ทางมหาดไทย ก็ไม่อยากจะเอ่ยหรอกครับ แต่ว่าเพื่อเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้จักจากผมนะครับ เพราะผมนี้เป็นแฟนตัวยงของพรรคไทยรักไทยสมัยก่อน ตามผมเคยพูดแล้วนะครับ คนอุบลนั่นแหละ ที่มาชวนผมเข้าพรรคไทยรักไทยเป็นสมาชิกพรรค และคนที่ ผมเคยพูดแล้วก็ติดต่อขอใบสมัครสมาชิกพรรคอะไรมาเยอะๆเขาส่งมาให้เป็นตั้งเป็นตั้งเนี่ย ตั้งแต่เลขาธิการพรรคท่านร้อยตำรวจเอกกุลชัยเปี่ยมสมบูรณ์ ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ คนที่ ติดต่ออยู่ที่จังหวัดเลยก็ไม่อยู่แล้วไม่มีใครอยู่ในพรรคเพื่อไทยแล้วตอนนี้ที่ผมเคยติดต่อนะครับ ก็ ก็มันอย่างว่าแหละการเมืองนะครับมันมัน พูดเรื่องการเมืองเนี้ย อ่าส่วนมากคนเขาก็จะไม่คุยกันนะครับถ้าพูดการเมืองนี้มันมันไม่ได้มันวงแตกอ่ะ ถ้าถ้าภาคใต้เนี่ยถ้าไม่สนิทดีๆเนี่ย สนิทกันจริงๆเนี่ยเราโดนนะครับอืม เราก็ เราก็เราก็รู้นะครับเราก็เป็นผมเป็นคนอย่างเงี้ยผมอยู่ได้ทุกที่ถึงเรื่องการเมืองการอะไรเนี่ยถึงคิดคนละอย่างแต่ผมเป็นคนที่ง่ายๆแล้วก็อยู่ได้ถึงจะพูดออกมาว่า ที่ที่ทำอยู่นี่ก็ไม่ใช่แฟนคลับเพื่อไทยทั้งหมดนะครับที่ทำนี้ก็รู้ๆอยู่ว่าเขาชอบใครรักใครนะครับโดยเฉพาะคนใต้นี้พรรคเพื่อไทยนี่ก็ตัดไปเลยละครับอาจจะได้ ปฏิริษีบ้างนะครับแต่ว่าสสเขตนี้ก็คงตัดไปเลยแหละนะครับผมก็ผมก็พูดย้ำหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ที่มาพูดก็อีกหนึ่งเห็นคนคนใต้นี่แหละ เอาคดีเก่าๆเรื่องสนามกอล์ฟอันพายออกมาโจมตีทั้งๆที่คนนี้ก็เป็นแฟนคลับ สีแดงมายาวนานนะครับ นะครับผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อท่านจอมพลจอมพลอะไรนี่แหละเอาคดีที่นานมาแล้วอ่ะ เอาออกมาเปิดเผยว่านายใหญ่นี้จะแย่นะครับซึ่งซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะจบไปแล้วนะครับแต่ว่าล่ะการเมืองมันไม่จบ นะครับผมตัวเล็กๆขนาดนี้นะท่านผู้ชมครับ ผมตอนนั้น หนุนและเชียร์พรรคไทยรักไทยมาก เชื่อไหมครับ ผมมารู้ตัวว่าผมติดแบ็คลิสต์ของกอรมนก็แล้วกัน นะครับเพราะ หลังจากเพื่อนที่บริษัท ก็บริษัท ชั้นนำนะครับที่ผมทำงานอยู่ใช้วุฒิปริญญาตรีเข้าชั้นนำแล้วก็สวัสดิการดีนะครับ แต่ว่ามันอยู่ลำบากหน่อยเพราะว่า ตามที่ผมเคยคุยมาแล้วแหละว่ามีไอ้ ไอ้เมื่อก่อนมันมีเคเบิลที่เขามาสัมภาษณ์ผมที่โบสถ์นั่นแหละผมพูดหลายครั้งแล้วก็อยากจะพูดอีกนะครับก็นั่นแหละพอ พอหาสมาชิกในโรงงานได้คนอุบลที่แนะนำผมอ่ะก็ย้ายบริษัทไปอยู่ที่อื่นและเหลือแต่ผมนะครับกับมีน้องๆสองคนสามคนบางครั้งก็สองคนไปหาแจกอ่า ข้ออะไรนโยบายพรรคสมาชิกพรรคน่ะ แจกไปทั่วเลยนะครับ ก็มีคนสมัครหลายร้อยอยู่นะครับ เมื่อก่อนผมอยู่คลองหลวงอาจารย์นั้นอาจารย์ข้ามไปพูดไปแล้วว่าเคยช่วยสสเขตสาม คลองหลวงอันนั้นก็พูดอีกทีก็ได้นะครับเพราะว่าเรามันมันมันเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็เราเรารู้โดยประสบการณ์จริงและตรงและรู้และเห็นทุกอย่างนะครับแม้เพื่อนๆที่เรียน เมื่อก่อนเขาเรียกวิไลครูแถวปทุมธานี เขาก็เวลาเราคุยกันเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหทักษิณน่ะ จะเอา เอาประเทศไทยเลยอ่ะ นะครับอย่าง พวกไอ้ไฟฟ้าประปาอะไรตอนนั้นมีข่าวว่าจะแปรรูปเป็นรัฐอุตสาหจะแปรรูปเป็นมหาชนในลักษณะนั้นแหละเขาบอกจะเอามาเป็นของเขาเองเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ได้ยินกับหูได้ยินมาแต่ว่าเราก็เฉยๆเราก็พูดตามเขาไปอะไรนะเขาว่า ทักษิณจะต้องการเป็น ประธานาธิบดีแต่ว่าที่เรื่องว่าเป็นประธานาธิบดีนี้ ก็ไม่ใช่ว่าพูดในแค่ ในสื่อชาวบ้านธรรมดานะพูดออกทีวีพูดออกจากการชุมนุมหรือต่างๆอะไรเยอะแยะมากมายเมื่อแต่ทุกวันนี้ ดูคนใต้ดิครับ นะครับ เขาไม่เอาเลยนะครับทุกท่านครับจริงๆนี่คือพูดจาก อยู่ในพื้นที่จริงๆนะครับเอาอยู่แต่ว่าน้อย แต่แต่ว่า ยกเว้นภูเก็ตนะอาจจะมีเยอะบ้างภูเก็ตแต่แต่ส่วนจังหวัดอื่นเพราะว่าภูเก็ตมันเป็นเมืองพิเศษเป็นเกาะคนภาคต่างๆมาอยู่ที่นี่ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่นี่ก็เยอะนะครับเขา เขาไม่ไม่เอาแน่นอนถ้าภาคใต้ส่วนอื่นๆนะครับไม่ไม่มีนะครับเพราะว่า เขาว่า ก็รู้ๆกันอยู่ก็ไม่อยากไปซ้ำเติมนะครับก็ว่า ล้มเจ้านี่แหละหนักที่สุด นะครับอันนี้นี่เป็นข้อด้อยของท่านนายใหญ่จริงๆนะครับสำหรับคนใต้ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงผมก็นึกไม่ออกนะครับคำว่าล้มเจ้าเนี่ย บางทีผมก็คิดว่าล้มเจ้ามือหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่ะก็พรรคเพื่อไทยก็ตอนนี้ก็มาถูกทางแล้วและโดยการนำของท่านอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่เป็นคนรุ่นใหม่ ทุกวันนี้พรรคเพื่อไทยก็ ออกมา ในลักษณะนี้แหละครับ เมื่อก่อนเขาอ้าง อ้างทุกอย่างเลยนะครับ เราแต่เราพูดไม่ได้ว่าเขาพูดว่ายังไงนะครับ เราพูดไม่ได้แค่นั้นแหละนะครับเรื่องล้มเจ้านี้เขาพูดโอ้โหหนักมากจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ เขาพูดแล้วก็แม่นด้วยนะครับ ไม่ <laughs> ใช่ธรรมดานะครับคนใต้เขารู้นะครับเขารู้เขารู้จริงแต่ว่าเขาไม่เอาทักษิณ นะครับ แต่ ทางก้าวไกลนี้เขาจะเอาเอาอยู่ปาร์ตี้ลิสต์แน่นอนพรรคก้าวไกลก็จะได้คะแนนเสียงจาก ภาคใต้เยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับ สำหรับข้อมูลข่าวๆจากสมชายผมไม่มีอะไรมากนึกอะไรออกก็พูดอย่างนั้นไม่ได้เตรียมสคริปต์ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแหละนะครับมาพูดพูดคุยกัน สำหรับคนที่ <laughs> มีหนี้ ติด เครดิตยูโร ยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยก็ ก็อยากจะฝากแล้วครับถึงว่า ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ฝ่ายตรงข้ามก็ว่าได้นะครับก็มีปัญหาอยู่แต่ก็มั่นใจในท่านรัฐมนตรี กระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วย มีแต่มือการเงินทั้งนั้นนะครับก็มั่นใจแล้ว ว่าว่า ท่านนายใหญ่ก็เผยออกมาแล้วว่า หนี้คนไทยมีหนี้เยอะ นะครับก็เยอะจริงๆครับ นะครับไม่ใช่หนี้ ไม่ใช่หนี้ช่วงโควิดด้วยก่อนหน้านั้นด้วยนะครับมันก็มีหลายสาเหตุนะครับอย่างผมเนี่ย ทำงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเงินเงินเดือนน่ะน้อยแต่โอที เมื่อก่อน เมื่อก่อนเราก็ใช้วุฒิปริญญาตรีเข้ามันก็จะได้เยอะหน่อยแล้วก็ค่าประสบการณ์จากทำงานที่อื่นมาด้วย มันได้เยอะ นะครับทำ โอ ที ก็เท่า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 เสมอเสมอตัวมา รายได้เฉลี่ยก็ สี่หมื่น หรือ สี่หมื่น กว่าๆแล้วครับอันนี้รวมโบนัสด้วยถ้าเฉลี่ยนะครับแต่ว่าเป็นหนี้ คือว่าที่มันมันจำเป็นต้องใช้เงินน่ะ นะครับถ้าคน ยุ่งกับการเมืองเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ โดยเฉพาะคนใกล้ชิดไม่ว่าลูกหรือเมียนี่แหละนะครับมันจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับบางครั้งขนาดเรา ทำงานมีสวัสดิการดีๆเนี่ย เรายัง ขนาดนี้เลยนะครับถ้านึกถึงคนที่ โดนกระทำ นายใหญ่นี่ก็โดนมากๆแต่ว่าคนที่โดนกระทำ เราก็เสียชีวิตไปก็เยอะแล้วก็ออกจากต่างประเทศไปไปก็เยอะนะครับจำคุกก็เยอะบ้านแตกสลายขาดก็เยอะนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่า ใจมันรัก แล้วก็เราชอบด้วย เราก็ ต้องรับผิดชอบเองอันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าท่านนายใหญ่ท่านก็โดนเยอะจริงๆนะครับเราก็มาให้ให้กำลังใจกันบ้างนะครับผมก็ให้ไม่มีอะไรก็อยากจะให้กำลังใจคนเสื้อแดงนะครับ เมื่อก่อน ถ้าจะเอ่ยถึงหน่อยก็ ก็เอ่ยถึงแหละเพราะว่า แต่ว่าไม่อยากเอ่ยถึงดีกว่านะครับเพราะว่าส่วนนี้มัน มันไม่ไม่ไม่ใช่แนวทางของพรรคเพื่อไทยแล้วแหละ พรรคเพื่อไทยเดินมาถูกทางแล้วแหละ ทำตามอาจารย์ใหญ่ ท่านเนวินชิดชอบ เห็นไหมครับ ไม่มีคดีอะไรเลยแล้วก็เจริญรุ่งเรือง นะครับ ก็ตามที่นายใหญ่บอกนั่นแหละท่านก็มีประสบการณ์ อย่างผมลากหญ้าจริงๆก็มีประสบการณ์ ประสบการณ์เท่ากัน แต่เงินไม่เท่ากัน นี่แหละครับ <laughs> คือจุดอ่อนนะครับก็อย่าก็คุยกันสนุกสนุกเอาอย่างนี้แหละมันก็จะนานไปแล้วรู้สึกว่าจะยี่สิบสามนาทีด้วยนะครับแล้วผมก็เป็น ยูทูบเบอร์มือใหม่ด้วยก็ยอดการดูก็ยังน้อยอยู่ก็ขอฝากหน่อยนะครับ ขอให้ อย่างน้อยช่วยกดถูกใจ ก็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 ดีแล้วครับ ถ้าว่าจะดีที่สุดก็กดแชร์ให้ให้ฟังกันนะครับ มันก็มีความรู้โดยตรงประสบการณ์จริงๆนะครับ ของคนอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับ ผมอยู่ได้รอดมาได้นี้ที่จำใจต้องมาทำยูทูบเบอร์นี้ก็เพราะว่ารอดตายจากอุบัติเหตุเมื่อ เร็วๆเมื่อเดือนธันวาปลายปีที่แล้วนี่เองครับนะครับ ขอบคุณมากจริงๆที่รับชมสนุกสนาน แล้วก็เพลิดเพลินได้ข้อคิดดีๆนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม